โอ้ ลูกสาวนักเรียนของแม่แม่โอ้โอ้ โอ้ชุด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 ขาหลังนี่รู้สึกว่าจะทะมัดทะแมงเหลือเกินช่วงนี้ นี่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 โอ้ โอ้โอ้โอ้ นี่นี่นี่แม่มันต้องหมอลำซิ่งโอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศหนาวค่ะ อู้ เฮ้ย เออออกกำลังกายค่ะยามเช้า เออเออโอ้ดูยกขา โอ้ โอ้ ดูยกขานะคะ ขาหลังนี่ถนัดเหลือเกินโอ้ อีนางจะรำมวยไทยบ่ลูกโอ้โอ้ โอ้ โฟกัสที่ขาหลังนะคะขาหลัง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  เต้นแบบหนาวหนาวนะคะเต้นแบบหนาวหนาว โอ้ แม่นี่โอ้ดู ท่าเต้นท่าใหม่นะ โอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วน โอ้ ลูกสาวนักเรียนของแม่แม่โอ้โอ้ โอ้ชุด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 ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้มันอดไม่ไหวแล้วแม่ แม่นี่ขอให้พี่ๆโฟกัสที่ขาหลังนะคะ โอ้ โอ้ยบอกกล่าวบอกครูวันนี้ โอ้ โอ้โห โอ้โอ้โห อยากเป็นอะไรลูกโอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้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 เออเออเออ ใจเย็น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 ท่าอะไรนั่น โอ้ โอ้โอ้โอ้ นี่นี่นี่แม่มันต้องหมอลำซิ่งโอ้ ยกดากโกงดากก็ได้นะคะงานนี้โอ้ ออกกำลังกายแบบสุดเหวี่ยงเลยนะคะยามเช้ารับอากาศหนาวค่ะ ขาลมหนาวโอ้ดูยกแข้งยกขาโอ้ อย่านะบอพลอยขาหลังก็ได้นะ โอ้ โอ้ ชุดหลุดหมดแล้วลูก โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โห ขาหลังนี่รู้สึกว่าจะทะมัดทะแมงเหลือเกินช่วงนี้ นี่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 โอ้ ขาหลังน้องบอทอยขี้ดื้อนะโอ้โอ้โอ้นี่โอ้โอ้กระโปรงกระโปรงพ่อโป๊ะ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 กระโปรงกระโปรง โอ้ ใจเย็นๆลูกโอ้ยลมก็แรงด้วยนะคะสาวหมอลำซิ่งเนี่ยโอ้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  โอ้ยหน่อหน่อ โอ้ โอ้ชอบเหลือเกินท่านี้ โอ้ยสันดั้งหักหมดแล้วลูกสาวแม่นิกนะคะ โอ้ย หมอลำซิ่งยามเช้าออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์กับน้องบอพลอยขี้ดื้อนะคะ โอ้ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยอ่ะงัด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  โอ้ ดูพุงนะคะดูพุงนี่ขาหลังก็ยกได้นี่นี่สับขาหน้าเชยสับขาหลังซะหน่อย โอ้โห นี่นี่นี่โอ้ มิติใหม่นะคะขาหน้าธรรมดาขาหลังไปเลยแม่ โอ้ น้องบ่อทอยขี้ดื้อนะคะวันนี้มาโชว์สเต็ปนะคะยามเช้าออกกำลังกายให้พี่ๆชมนะคะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยยังไงลืมหรือยังโอ้ไปกันต่อไปกันต่อค่ะโอ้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 โหสาวหมอลำซิ่งโอ้เต้นไปด้วยรำไปด้วยจะได้ผอมๆจะได้ผอมๆโอ้ โอ้ เอ้ยนี่ โอ้ โอ้ยล่ะเอ้ยเนาะ ขาหลังตั้งแต่เตะเป็นก็เตะไม่ยั้งเลยนะคะงานนี้ โอ้กระโปรงเปิดลูกใจเย็นๆโอ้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  โอ้โห สุดรัดสุดเหวี่ยงเลยค่ะวันนี้ อือหือนี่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  โอ้โห พี่ชุดก็จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่นะคะโอ้ ไปแล้วค่ะนุ่น โอ้ย โอ้โอ้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะพายุเข้านะคะพายุเข้า ตอนนี้พายุเข้า โอ้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมนี่ โอ้ขาหลังลืมขาหลังหรือยัง นี่ ขาหลังก็เป็นขาหน้าก็เป็นนะคะ น้องบ่อทอยขี้ดื้อค่ะ โอ้ย ไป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  ไปไหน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  โอ้ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะดูพุงค่ะดูพุงโอ้รีบวิ่งไปกินมะม่วงยายทวด เต้นเหนื่อยไปกินมะม่วงยายทวดก่อน โอ้ย ไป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  พักก่อนพักก่อน โอ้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  ท่าปีนมะม่วงท่าปีนมะม่วง ท่าปีนมะม่วงอือโอ้ ที่นี่ที่เดียวนะคะดูค่ะ ผู้บ่าวห้ามเข้าใกล้นะคะน้องบ่อทอยขี้ดื้อตอนนี้เตะขาหลังเป็นแล้วนะคะ โอ้โหลมแรงนะคะกระโปรงก็จะวิบวับวิบวับหน่อย โอ้ ท่าเก็บมะม่วงที่ไม่เหมือนใครนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะน้องบ่อพลอยขี้ดื้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะน้องอยู่จังหวัดสุรินทร์น้องอายุสามขวบค่ะเป็นช้างพังเพศเมียนะคะ อ่าไปไปไปเดินเล่นออกกำลังกายกัน ไปไปไปพอแล้วพอแล้ว ออกกำลังกายต่อไปไปวิ่งเล่นกันนักเรียนสวัสดีวันจันทร์โอ้ โอ้ โอ้ใจเย็นๆลูก สวัสดีเอ่อวันจันทร์นะคะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากไปโรงเรียนแล้วอยากไปโรงเรียนแล้ว พาน้องเดินออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ยามเช้าค่ะโอ้ เอ้ยหมูอ้วนนะคะตั้งแต่เอ่อรู้จักยกขาหลังสับขาหลังเนี่ย รู้สึกจะใช้เยอะผิดปกตินะคะ เราต้องระวังขาหลังน้องอ้วนแล้วโอ้โอ้ โอ้โอ้ ออกกำลังกายนะคะละลายไขมันให้คุณพ่อ แต่น้องอ้วนเนี่ยไม่มีไขมันนะคะ <laughs> เอ้ย เนาะ ไปไป อิ่มหรือยัง เต้นเหนื่อยหรือยัง ออกกำลังกายแค่นี้พอเนาะ โอ้ นี่นี่ ทุกที่คือรันเวย์นะคะ <laughs> อุ้ยต้นไม้สวยๆต้นไม้สวยๆ เอาขาหลังยังไงขาหลังยังไงขาหลังยังไงโอ้ นี่ ขาหลังขาหลัง บรรยากาศโอ้ บรรยากาศตอนนี้นะคะก็ร้อนมากๆ แต่ว่ามีลมนะคะโอ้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 ใจเย็นๆลูกแดดเริ่มโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแดดออกนะคะแดดออกจะมาซื้อส้มตำเหรอ น้องบอทอยซื้อส้มตำหน่อยค่ะ โอ้ยน้องบอทอยจะมาซื้อส้มตำอะไรยามเช้า
พี่นิก
ครับ
ไปซื้อไอติมมาให้น้องของเราเยอะๆเลย
จะซื้อไอติมให้น้องบอกคอยเหรอครับโอ้
เยอะๆเลย
ซื้อเยอะๆเลยให้น้องโอ้แฟนตัวยงนะคะคนนี้แฟนตัวยงน้องบอทอยเลย จะซื้อไอติมให้น้องบอทอยเยอะๆเลยน้องบอก <laughs> เอ้ยไปไปน้องน้องบอทอยไปลูกไปโอ้ ทำอะไร ดูค่ะดูค่ะ โอ้ ไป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 หาพี่บัวหาพี่บัวหาพี่บัว อู้พี่บัวคิดถึงแล้วพี่บัวคิดถึงแล้ว พี่บัวคิดถึงแล้วพี่บัวคิดถึงแล้ว อ่า มาเดินเล่นเหนื่อยแล้ว กลับบ้านหาพี่บัวโอ้ย กลับบ้านหาพี่บัวกันจ้า โอ้ ขาหลังนี่นะโอ้ย โอ้ยที่ตัวเองออกมาเที่ยวนี่ไม่เคยคิดถึงพี่เลย พอเวลาพี่ออกมาเที่ยวนี่ต้องคิดถึงแต่น้องไหนดูแปลงผักยายสิ แปลงผักยายเจอพายุนะคะเมื่อวาน ไหนดูอ่ะน้องพลอยดูเป่าแปลงผักให้ยายหน่อยพ่อ โอ้ยแปลงผักนะคะเจอ พายุเมื่อวานลงเลย ลงเลยนะคะเนี่ยพริกดกมากเลยค่ะพี่ๆ พริกดกมาก อืม น้องบอคอย <laughs> จะอาบน้ำแล้วดูนั่น หิวน้ำเอาหิวน้ำเอาหิวน้ำ
ตั้งตั้งบนสูงสูงบนสูง
เออ
สูงสูง
โอ้ <laughs> โอเคปาปาปาพี่บัวรอแล้วปา อ๋อ หม่ำน้ำโอ่งซะหน่อยเย็นๆน้ำฝนเมื่อวานนะคะ ทำความดีวันละหนึ่งครั้งนะคะรดน้ำผักให้คุณยาย เออ ตอนนี้ก็อนละหวานเลยนะคะ น้องบอดทอยขี้ดื้อไปโรงเรียนไม่ทันออกกำลังกายยามเช้าซะก่อนนะคะ ฝากน้องบ่อพลอยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ น้องบ่อพลอยเป็น ช้างพังเพศเมียนะคะอายุสามขวบอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มามามาถอดชุดถอดชุดเดี๋ยวชุดเปื้อน <laughs> เอ้ยเด็กดื้อนะคะไอเด็กดื้อ อ่ะ แดนมาเหนื่อยๆนะคะ ตอนเมื่อกี้อยู่นอกบ้านก็จะมีเรี่ยวมีแรงสักหน่อยจัดไปสุดฤทธิ์สุดเดชเดชสุดเหวี่ยงเลยนะคะตอนนี้กลับมาถึงบ้านก็จะเป็นสาวหงอยแล้วค่ะ เหนื่อยนะคะเมื่อกี้ไปเต้นออกกำลังกาย <laughs> ก็รณรงค์ให้เต้นออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายยามเช้านะคะ จะส่งผลดีต่อสุขภาพ ทุกๆอย่างเลยนะคะแล้วก็วันนี้อากาศเนี่ยแดดออกมาแรงแล้วแต่ว่าเขาว่าพายุเข้านะคะก็มีลมมาหน่อย ท่านใดมาเที่ยวช่วงนี้นะคะยังไม่อยากแนะนำเท่าไหร่เนาะช่วงวันสองวันนี้นะคะเพราะว่าพายุเข้านะคะท่านใดมาเที่ยวเอ่อช่วงหน้าร้อนพี่ๆเตรียมพร็อพเอ่อกันร้อนมาให้พร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ครีมกันแดดอะไรต่างๆนะคะอุ้ยดูเสื้อเอวลอย เสื้อเอวลอยของน้องบ่อทอยนะคะโอ้ย โอเคค่ะเดี๋ยวแม่นี่ขอพักความน่ารักของอ้วนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีกับเช้าวันจันทร์พี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อทุกท่านนะคะผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเสื้อยังไม่ได้ถอดเลยขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ